รายการร่วมมา2 2เป็น ตอบครับ กรณีคดีวัตถุดิบ
ว่าไงหมูว่าไง
กรณีวัตถุดิบนะครับเบื้องต้นรับแจ้งจากทาง หน่วยปรุงอาหารนะครับไม่ต้องการวัตถุดิบครับไม่ต้องการวัตถุดิบพอดีทางผู้ใหญ่ได้
โอเคคราวนี้ไปเข้าข้างซ้ายขวาได้เลยครับ
ยกไปข้างบนก่อนเด็กงาม
มาขึ้นมา
ไป ไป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 
ไปมาพี่ไปมา
วางก่อน
เดี๋ยวใจเย็น ตัดเลี้ยงให้ดีแล้วก็ยกสี่ ยกสี่ได้ยังไงได้เบาเรา
รอพวกขึ้นมาก่อนเปล่า เอาลงก่อนเหรอ
ไฟเดี๋ยวให้เก็บ
พี่เอก
สุดท้ายเลย
เอาลงก่อนเหรอ
อันนี้คือส่งต่อไปก่อน
ใกล้เรือที่กล้องติดได้เลย กับคนวิ่ง
ไม่อยู่ในถุงพริกอยู่แล้ว วางบนบ่อ
เดี๋ยวหรอ
ลอยมาน้ำมันขึ้นอยู่ น้ำมันไหลมานี้
ศพเดียวกันใช่ไหม
ใช่
มาโยนเชือกมา
ใช่ พาเขามาหาญาติแล้วอันนี้ทั้งตัวเหรอ
ทั้งตัว
ศีรษะแขนขาอยู่ครบไม่มีศีรษะ
ยังครับพูดอะไรครับ